ระวังเชือกขาด ได้แล้วก่อนนะ เอาเชือกมัดไฟไว้ เดี๋ยวกัดไว้ให้มัดกันไปกัน จับให้โดนคอเออ มัดเลยนะเดี๋ยวมันปล่อย ปล่อยอะไรตัวไม่ดีก็ปล่อยเลย ต้อง ตัวนี้มันเป็น เห็นตรงตลาดต้องการรุ่นนี้นะ หนังก็ไม่ดีแล้วเนี่ยเปื่อย อันนั้นไอ้นน เอามาดิ ตัวเท่านี้แหละคือ เรียบร้อยเลย
เพราะมันไม่มันเหมือนมันไม่มีแรงมันเหมือนทำแบบว่า
จับมัดให้หน่อยดิ นี่ตัวผูกไปผูกมาต้นไม้ก็ไม่โตเลย ใจกับเขาจริงๆ อันนี้อยู่หน้าได้ไหม เฮ้ย อึงเอากล้องถ่ายรูปเราหน่อย เลี้ยงท้ายหน่อยเลี้ยงท้ายหน่อย เอาเข้าแถวสวยๆ เอาเลี้ยงล่างก่อนเลี้ยงดีๆยก ตัวอยู่ข้างบนก็ได้ ฝั่งมุมตรงนั้นเนี้ย นี่ไปอีกตัว ริมทางนู้น นั่นแหละ ต้องซ้อนแถวสองแล้วเชือกอะไรมันเนี่ย ส่งลงมาก็แล้วมันยกไม่ได้แล้ว ไอ้หนุ่มยกไม่ไหวหมดแรง ครับจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์นะครับได้นำกำลังเจ้าหน้าที่มาในพื้นที่ของตำบลคลองโคลนนะครับก็ได้รับแจ้งจากสายด่วน 1362 ของกรมอุทยานว่ามีสัตว์ป่าเข้ามารบกวนกัดกินสัตว์เลี้ยงในบริเวณพื้นที่ของตำบลคลองโคลนเนี่ยที่เลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งทำความเดือดร้อนเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็เลยนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาแต่ว่าถ้าหากว่าพื้นที่ใดที่มีสัตว์ป่า ประเภทนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิงเป็น เหี้ยหรือว่าเป็นสัตว์อื่นๆที่เข้าไปรบกวนก็ให้แจ้งไปยัง สายด่วน 1362 ของกรมอุทยานนะครับเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่มีกฎหมายคุ้มครองเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีกำลังมากนะครับเวลาเราเข้าไปจับเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันตรายได้อย่างเขี้ยวเนี่ยกัดเข้าไปแล้วถึงกับ เลือดออกเลยนะครับแล้วก็เป็นแผลลึกแล้วก็เล็บแล้วก็หางสัตว์ชนิดนี้จะมีอาวุธอยู่ 2-3 ชนิดเนี่ยถ้าเราเข้าไปจับเองโดยที่ไม่ใช้เจ้าหน้าที่ก็จะทำให้เราเกิดได้รับอันตรายขึ้นเพราะนั้นช่วยแจ้งไปที่สายด่วน 1362 ของกรมอุทยานนะครับเพราะว่า ถ้าเราแจ้งไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเขตถ้ำล่าหรือว่าของพื้นที่อื่นๆของกรมอุทยานเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยดำเนินการ ดักจับแล้วแก้ไขปัญหาให้